โอเคนะครับ คาบนี้นะครับเราจะพูดถึงสมบัติของ ตัวผกผันของเมทริกซ์นะครับ ทฤษฎีบทที่ แปดจุดห้าจุดหก ครับกำหนดให้ A เป็นเมทริกซ์จัตุรัสขนาด n คูณ n เนาะ เมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับ สอง โดยที่ det A ไม่เป็น ศูนย์ อย่าลืมว่าเงื่อนไขในการหาตัวผกผันของเมทริกซ์ A นะครับ อันดับแรก A ต้องเป็น non singular matrix นะครับ หรือเป็น invertible matrix นะครับ ก็คือสามารถหาตัวผกผันได้เนาะ เมื่อ det A ไม่เป็น ศูนย์ นะครับ ทฤษฎีบทแรกครับ เกี่ยวกับผลคูณระหว่างเมทริกซ์กับ adjoint ของเมทริกซ์นะครับ อ่าครูก็เริ่มจากกำหนดนะครับให้ A เป็น n คูณ n matrix ครับ โดยที่เงื่อนไขสำคัญก็คือ determinant ของ matrix A ตัวนี้นะครับ ต้องไม่เป็นศูนย์เนาะ <coughs> อ่า นะครับ จะได้ว่า จะมีนะครับ A inverse ครับ หรือตัวผกผันของ matrix A นะครับ ซึ่ง เมื่อจับเอา A inverse นะครับ คูณกับ matrix A จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น matrix A คูณกับ matrix A inverse และก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น matrix เอกลักษณ์นะครับ ขนาด n คูณ n นั่นเองนะครับ อ่าต่อมาครับครูพิจารณาตัวนี้ครับ A คูณกับ A inverse ครับ เท่ากับ in อันนี้ครูหยิบมาเนาะ หยิบมาจากด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ก็คือหยิบมาจากตัวนี้ หยิบมาจากห่วงโซ่ของการเท่ากันนะครับ โดยใช้สมบัติการถ่ายทอดนะครับครูหยิบมาหนึ่งตัว นะครับ เราได้จากตัวนี้ก่อนเนาะ ทีนี้ลองมาดูครับ ครูจะเปลี่ยนรูปตัวนี้ครับ A inverse ครับ เราบอกว่า A inverse ครับ มันคืออะไรนะ มันคือ เศษหนึ่งส่วน determinant ของ matrix A คูณกับ adjoint ของ matrix A ถูกไหมครับ และเท่ากับ in อ่า นะครับ ตอนนี้ครูเปลี่ยนแค่ A inverse เป็นรูปนี้นะครับ เอามาจากไหนนะครับ เรามีความรู้เดิมอยู่แล้วเนาะว่าเราจะหา A inverse ได้นะครับ โดยการเอาเศษหนึ่งส่วน det A คูณกับ matrix ผูกพันหรือ adjoint ของ matrix นั้นนั่นเองนะครับ อ่า จากนั้นครับหนึ่งส่วน det A คำถามคือ det A เป็นตัวเลขหรือเป็น matrix ครับ ใครตอบ เป็นอะไรนะ อ่า มันเป็นตัวเลขถูกไหมครับ พอตัวเลขปุ๊บ มันมีสมบัติการสลับที่ไหมครับ ถ้ามันเป็นตัวเลขธรรมดา มันมีสมบัติการสลับที่ถูกไหม แต่เมทริกซ์เราอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขธรรมดาครับ ครูย้ายไปคูณเลยครับ อ่า จากเศษหนึ่งส่วน det A ย้ายไปอีกข้างหนึ่งนะครับ ด้านซ้ายครูจะเหลือแค่ A คูณกับ adjoint ครับของ matrix A ครับ จะมีค่าเท่ากับ determinant ของ matrix A คูณกับ matrix เอกลักษณ์ขนาด n คูณ n ครับ ซึ่งเราก็จะได้ pattern แรกครับ ก็คือตอนนี้นะครับ A คูณกับ adjoint A เท่ากับ det A คูณกับ in ครับ ต่อมาครับ เหลืออีกซีกหนึ่งครับ ก็คือและพิจารณาครับ และพิจารณา A inverse คูณกับ matrix A ครับ เท่ากับ matrix เอกลักษณ์ขนาด n คูณ n ครับ เหมือนเดิมครับ ครูก็ใช้วิธีการก็คือเปลี่ยนตัว A inverse ตัวนี้นะครับ เปลี่ยน A inverse ตัวนี้ให้อยู่ในรูปของเศษหนึ่งส่วน det A คูณกับ adjoint A นะครับ เศษหนึ่งส่วน determinant ของ matrix A คูณกับ adjoint ของ matrix A ครับ แล้วก็คูณกับ A เนาะ ตอนนี้ครูแตกตัวสีส้มนะครับ ให้เป็นตัวสีส้มที่มีตัวอักษรเป็นสีแดงนะครับ เท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด n คูณ n ครับ เพราะฉะนั้นครับครูก็จะได้อีกว่า adjoint นะครับของ matrix A เมื่อคูณกับ matrix A นะครับ จะได้ออกมาเป็น determinant ของ matrix A ครับ คูณกับเอกเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด n คูณ n ครับ ดังนั้นครับ จากนะครับ สมการที่หนึ่ง และสมการที่สองครับ ครูสรุปได้ว่า A คูณกับ adjoint ของ matrix A เท่ากับ adjoint ของ matrix A คูณกับ matrix A เท่ากับเมทริกซ์ขนาดเอ้ยเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด n คูณ n ครับ ทฤษฎีนี้ก็จะเป็นจริงครับ จริงๆแล้วทฤษฎีนี้เกิดขึ้นจากการพยายามแตก A inverse นะครับ เงื่อนไขคือสำคัญอย่าลืมนะครับ determinant ของ matrix A ต้องไม่เป็นศูนย์ก่อนนะ A จะต้องเป็นเมทริกซ์ที่สามารถหาตัวผกผันได้นะครับ ทฤษฎีบทอันถัดมาครับ แปดจุดห้าจุดเจ็ด ครับ กำหนดให้ A เป็นเมทริกซ์ จัตุรัสขนาด n คูณ n นะครับ โดยที่ n มากกว่าหรือเท่ากับสองนะครับ และก็ det A ไม่เป็นศูนย์เนาะ จงพิสูจน์สิ่งเหล่านี้ครับ เป็นสมบัติของ determinant ที่เกี่ยวข้องกับ เมทริกซ์ผกผันนะครับ ตานาลีปิดไมค์ได้ไหมลูก มันมีเสียง ของตานาลีปะ อ่าโอเค อ่ะ เริ่มเลยนะครับ อ่าครูให้ครับ ให้ A เป็น n คูณ n matrix ครับ โดยที่ determinant ของ matrix A ตัวนี้นะครับ ไม่เป็นศูนย์ครับ จะได้ว่ามี A inverse ครับ เป็นตัวผกผันของ A ครับ ซึ่งเมื่อจับ A คูณกับ A inverse จะเท่ากับ A inverse คูณกับ A และเท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์ครับ <coughs> อ่าตัวนี้นะครับ จากนั้นครูพิจารณาครับ พิจารณาตัวนี้ครับ ครูดึงมาแค่ตัวเดียวคือ A คูณกับ A inverse ครับ เท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด n คูณ n เนาะ <coughs> ก็คือหยิบมาจากส่วนหนึ่งของการเท่ากันเนาะ รู้สึกว่ารูปมันเกะกะจังเลยเนาะ เก็บก่อนนะครับ อ่า นะครับ จากนั้นนะครับ ครู take determinant ทั้งสองข้างครับ take determinant ทั้งสองข้างครับ จะได้ว่า determinant ของ matrix A คูณกับ A inverse จะเท่ากับ determinant ของ matrix เอกลักษณ์ขนาด n คูณ n ครับ ด้านไหนทราบแน่นอนครับว่าเป็นตัวเลขครับ ด้านไหนลูก ด้านขวาครับ determinant ของ matrix เอกลักษณ์มีค่าเท่ากับเท่ากับหนึ่งครับ ถูกต้องเก่งมาก ด้านซ้ายครับ determinant ของ matrix เป็นฟังก์ชันแยกคูณเนาะ เราสามารถกระจาย determinant เข้าไปในผลคูณได้นะครับ ก็จะได้เป็น determinant ของ matrix A คูณกับ determinant ของ matrix A inverse ครับ อ่า เพราะฉะนั้นครับ แล้วทั้งสามตัวนี้ครับ ก็คือตัว det A ก็เป็นตัวเลขครับ det ของ A inverse ก็เป็นตัวเลขครับหนึ่งก็เป็นตัวเลข มันคือตัวเลขสองตัวคูณกันแล้วได้เท่ากับหนึ่งถูกไหมครับ แล้วตัวเลขมีสมบัติการคูณจำนวนจริงเนาะ สมบัติการคูณจำนวนจริงมีสมบัติการสลับที่นะครับ ในขณะเดียวกันมีสมบัติการเท่ากันแบบการคูณด้วยจำนวนที่เท่ากันนะครับ นั่นก็คือครูก็คูณตลอดสมการด้วยเศษหนึ่งส่วน det A ถูกไหมครับ หรือหาย้าย det A จากฝั่งซ้ายไปไปหาเนาะ ครูจะได้ว่า determinant ของ matrix A inverse ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน determinant ของ matrix A ครับ เราก็จะได้ทฤษฎีนี้เป็นจริงครับ ต่อมาครับ ทฤษฎีบทที่ แปดจุดห้าจุดเจ็ด ครับ determinant ของ matrix อ่าเอ่อ adjoint ของ matrix A นะครับ จะเท่ากับ determinant ของ matrix A ยกกำลัง n ลบหนึ่งครับ ครูก็ให้ A เป็น n คูณ n matrix ครับ โดยที่ determinant ของ matrix A นั้นไม่เป็นศูนย์ครับ จะได้ว่า A นะครับ มี A inverse ครับ ซึ่ง A คูณกับ A inverse เท่ากับ A inverse คูณกับ A เท่ากับ in ครับ ตัวนี้เนาะ ต่อมาครับ พิจารณาครับ ถ้าครูจับเอา A คูณกับ adjoint ของ matrix A ครับ จะได้อะไรลูก A คูณกับ adjoint ของ matrix A อ่าย้อนกลับไปดูเรามีเครื่องมือนี้ไหม A คูณกับ adjoint ของ A A นี่ไง A คูณกับ adjoint ของ A ได้ เอออันนี้ครูสรุปผิดขอโทษ อันนี้ต้องเป็นอะไรครับ det A คูณกับ in ถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าถ้าครูเอา A คูณกับ adjoint ของ matrix A นะครับ จะได้ determinant ของ matrix A คูณกับ in นะครับ แล้วก็จะได้ det ของ A นะครับ คูณกับ in นี่คือความจริงที่เราพิสูจน์มาแล้วเนาะ ต่อมาครับ ครูลอง take determinant ทั้งสองข้างครับ take determinant ทั้งสองข้างครับ ก็จะได้เป็น A คูณกับ adjoint ของ matrix A ครับ ก็คือ det ของ det A คูณกับ in ครับ อ่าด้านซ้ายครับ เป็นฟังก์ชันแยกคูณเนาะ แยกได้ครับ เป็น det ของ A คูณกับ det ของ adjoint A ครับ อ่า ซึ่งไอตัว det ของ adjoint A นี่แหละครับ คือตัวที่เราต้องการหาเนาะ ฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาครับ เราต้องไปดูเนาะผลคูณข้างในครับ มันคือเมทริกซ์คูณกันใช่หรือเปล่าครับ ตัวนี้คือเมทริกซ์กับตัวนี้คือเมทริกซ์ใช่ไหม ใช่ป่ะ ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าตัวเนี้ยครับ ตัวเนี้ยมันไม่ใช่เมทริกซ์ครับ แต่มันเป็นตัวเลขครับ เวลาตัวเลขคูณกับเมทริกซ์และหา determinant เราต้องทำยังไงนะ มันคือมันคือตัว c ตัวหนึ่งถูกป่ะครับไอเนี้ยครับ มันคือตัวเลขตัวหนึ่งนะครับ มันมีทฤษฎีอันนึงบอกว่า determinant ของ c คูณ matrix A จะได้เป็น c ยกกำลัง n คูณกับ determinant ของ matrix A ถูกไหมครับ ซึ่ง c ในที่นี้คืออะไรครับ คือ determinant ของ matrix A ถูกไหมครับ แล้วทั้งหมดยกกำลังอะไรครับ n เนาะ และ n ตัวนี้คืออะไรลูก เออ n คือมิติครับ แล้วก็คูณกับ determinant ของ matrix in ครับ ตรงนี้มันคือทฤษฎีบทเดี๋ยวครูเปิดดูแป๊บหนึ่งนะครับ มันมีทฤษฎีบทอยู่ในหนังสือในชีตของเราเนาะ หน้า สามสิบหก ครับ หน้า สามสิบหก ครับ แปดจุดสี่จุดแปด ครับ บอกข้อที่สี่เนาะ บอกว่า det ของ c คูณ a ได้เท่ากับ c กำลัง n คูณ det a นะครับ ซึ่งบรรทัดต่อไปครับจะจบแล้วนะครับ det ของ in เป็นค่าเท่าไหร่ครับอ่าเท่ากับหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นครับครูต้องการหา determinant ของ matrix adjoint ของ matrix A ครับ ก็จะเท่ากับ determinant ของ matrix A ทั้งหมดยกกำลัง n หารด้วย determinant ของ matrix A ถูกไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นครับ determinant ของ matrix adjoint นะครับของ matrix A นะครับ ก็จะเท่ากับ determinant ของ matrix A ทั้งหมดยกกำลัง n ลบหนึ่งครับ ก็จะเป็นไปตามทฤษฎีครับ มาดูตัวอย่างครับตัวอย่างคล้ายๆกับที่เราเคยทำมาก่อนเนาะ เราจะเริ่มจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เนาะจากครับ determinant ของ matrix A B C P Q R แล้วก็ X Y Z หา determinant แล้วได้เท่ากับ สาม เนาะต่อมาครับ สลับยังไงก่อนครับ สลับยังไงก่อนเนี่ย สลับยังไงก่อนครับ เพื่อให้ได้เมทริกซ์ B อ่าเอาหนึ่งกับสามสลับกันก่อนเนาะก็จะได้เป็นหนึ่งก็จะกลายเป็น x y z นะครับสามก็จะกลายเป็น a b c นะครับ แล้วก็แถวสองเหมือนเดิมครับก็คือ a เอ่อแถวสองก็คือ p q r นะครับอ่าเพราะฉะนั้นด้านขวาครับก็จะกลายเป็นลบสามเนาะถ้ามีการสลับสองแถวใดๆนะครับ determinant ของมันจะติดลบถูกไหมครับอ่าต่อมาครับสลับอะไรต่อครับ สามกับสองนะครับทำไมมีเสียงซาวด์แทร็กด้วย อ่า กลายเป็น A B C นะครับ แล้วก็ P Q R นะครับ แล้วก็ ข้างบนก็จะเป็น ข้างบนเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ x y z นะครับ เพราะฉะนั้นด้านนี้เท่ากับสามถูกไหมครับ ต่อมาครับ ครูทำทีเดียวเลยเนาะ จริงๆแล้วครูต้องทำทีละขั้นนะครับ ก็คือเอาสี่ไปคูณแถวที่หนึ่ง เอาสองไปคูณแถวที่สอง แล้วก็เอาลบหนึ่งไปคูณแถวที่สามถูกไหมครับ แต่ละขั้นเนี่ยก็จะทำให้ค่า determinant ของมันเพิ่มขึ้นเป็นตัวเลขที่คูณอยู่กับแต่ละแถวถูกไหมครับ ทีนี้ครูทำทีเดียวนะครับทำทีเดียวครูจะได้ว่า matrix B นะครับ เพราะฉะนั้นครับ determinant ของ matrix B ครับ ก็จะเท่ากับนะครับ determinant ของ matrix นี้ครับ ซี เอ็กซ์ ซี วาย ซี แซด นะครับ แล้วก็ สอง เอ สอง บี สอง ซี นะครับ ลบ P ลบ Q ลบ R ถูกไหมครับ มันก็จะทำให้ด้านขวาครับ กลายเป็นสามคูณสี่คูณสองคูณลบหนึ่งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ determinant ของ matrix B ครับ ก็จะเท่ากับ ลบยี่สิบสี่ครับ เนาะจริงๆแล้วอย่างที่ครูบอกเนาะเราต้องทำทีละขั้นนะครับ ก็คือทำอ่าแบบที่ คูณทีละสี่เออเอาสี่คูณไปก่อนนะครับ ในแถวที่หนึ่งเนาะแล้วเอาสองคูณในแถวที่สองแล้วก็เอาลบหนึ่งคูณในแถวที่สามนะครับ แต่เราสามารถรวบกันได้เนาะเพราะขี้เกียจแล้วนะครับ จบยังครับข้อนี้ ยังไม่จบนะครับ โจทย์ถามหา determinant ของ matrix สามของ B inverse ครับสามของ B inverse ครับ สามของ B inverse หายังไงครับ มันก็คือใช้คุณสมบัติข้อเดิมอีกแล้วครับ ใช้ทฤษฎีบท แปดจุดสี่จุดแปด ข้อ สี่ ครับ จะได้เป็น สาม ยกกำลัง สาม คูณกับ determinant ของ matrix B inverse ครับ อย่าลืมเนาะว่าเลข สาม ตัวนี้มาจากไหนครับ สามตัวนี้มาจากไหน เออ มาจากมิติมันเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นครับ แล้ว det B inverse มันคืออะไรครับ สามกำลังสามคือ ยี่สิบเจ็ด เนาะ B inverse ก็คือเศษหนึ่งส่วน det ของ B ถูกไหมครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ด หารด้วยลบ ยี่สิบสี่ ถูกไหมครับ ใช้ <coughs> ใช้แปด เออใช้สามหารตลอดนะครับ ได้ ลบเก้าส่วนแปดนั่นเองครับ นี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ ข้อ B ไปทำเองนะครับ เดี๋ยวจะเฉลยให้ในคาบพรุ่งนี้นะครับของแต่ละห้องเนาะ เฉลยในที่นี้ครูจะเฉลยแค่คำตอบนะครับ ส่วนวิธีการถ้าใครไม่ได้ถามนะครับ แต่ไม่ยากเนาะ ไปที่ แปดจุดห้าจุดห้า ครับ ให้เมทริกซ์ A B C เป็น n คูณ n เมทริกซ์ซึ่ง n มากกว่าหรือเท่ากับสองนะครับ det ของ A เท่ากับสอง det ของ B เท่ากับสาม det ของ C เท่ากับหนึ่ง จงหา determinant ของเมทริกซ์ต่อไปนี้ครับ ข้อนี้ก็ ลักษณะคล้ายๆกับข้อสอบนะครับ determinant ของเมทริกซ์ A กำลังสองคูณ B transpose คูณ C inverse คูณกับ B inverse ครับ แยกก่อนครับ เนื่องจากมันเป็นผลคูณเนาะ แยกได้เป็น determinant ของเมทริกซ์ A กำลังสองครับ คูณ determinant ของ B transpose ครับ คูณ determinant ของ matrix C inverse ครับ แล้วก็คูณ determinant ของ matrix B inverse ครับ ขออนุญาตเขียนเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้นะครับ แต่ถ้าพวกเราพอเขียนให้ตรงกันนะครับ ก็จะได้เป็น det ของ A นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสองครับ คูณกับ determinant ของ matrix B เพราะว่า B transpose กับ matrix B นะครับ มีค่า determinant เท่ากันนะครับ det ของ C inverse ครับ มันก็คือเศษหนึ่งส่วน det C ครับ แล้วก็ det ของ B inverse นะครับ ก็คือเศษหนึ่งส่วน det B ครับ แทนค่าเลยครับ เป็นสองกำลังสองคูณ det B คือสามครับ คูณเศษหนึ่งส่วนหนึ่งคูณกับ det B คือเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ อ่า ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสี่ครับ ง่ายๆแบบนี้เลย